สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าช่างซ่อมโทรศัพท์เด้อพี่น้อง ช่างซ่อมโทรศัพท์
สวยมากค่ะ เลิศ
ซ่อมโทรศัพท์
แตกแตนค่ะ
โทรศัพท์มันเสียพี่น้องเอ้ย หน้าจอมันแตก เฮ็ดตกแตก จ้างช่างพิเศษมาพุ้นเด้ มาแต่ไกลๆ พุ้นเด้พี่น้องเบิ่ง
กระโดดมาแต่หน้าต่างข้างบ้าน
<laughs> ลูกสาวข่อยเด้ ผู้ใดสนใจแหน่ สินสอดบ่แพงดอก
เหล้าขาวขวดน้อย
เหล้าขาวขวดน้อยหนึ่ง
กังหมูน้อยสองโต
<laughs> หมูน้อยสองโต ไก่น้อยสามโต ข้าวหนึ่งถัง เกลือหนึ่งถุง มีบ่ มาเด้อ
มาแต่งเอาลูก
สินสอดเท่านี้เลย แต่ว่าค่าจัดเลี้ยงเคิ่งล้าน <laughs> ค่าจัดงาน ค่าจัดงานเคิ่งล้าน เพราะว่ากินหลาย ค่าสินสอดถืกแฮง ค่าจัดงานน่ะมันหลายเนาะ สนใจบ่ สนใจบ่
เออ เลิศสนุกกันค่ะ โชกีไปเลยค่ะ กรุบ สวยมาก
สร้าง สร้าง ช่าง
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ สนใจก็ทักมาเด้อ บ่มีหยังดอก อยู่แบบจนๆ สมบัติหยังก็บ่มี มีแต่ตัวกับหัวใจ เท่านี้แหละ สนใจทักมา